2 0 0
เสียท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
เสิร์ฟ
ได้ได้ได้ มันจะได้ไม่ได้เปรียบกัน 0 0 1 0ระวัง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 ขอบด้วย ดี หนึ่งเท่าเปลี่ยนตัว ไป อันนี้สว่างแล้วนะมัน จ้าเลย
โอ้
เฮ้ย
สามไม้
ปักหลักยัน ไม่มีพื้นที่1 2 3-1ต้องอ่านน้ำหนักลูกดี น้ำหนักผิดมันผิดลงนะ 1 2-4
ตัว
ดีครับดี
เข้าเร็ว
2-5มีหนึ่งแต้ม
ส่ง
ไม่เป็นไร ได้อยู่
ส่ง
5-3 5-4 ต่อลูกหนึ่ง5 เท่า ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เดี๋ยวลงหมุนมังกร 5-6เดี๋ยวลงหมุนมังกร 6 เท่า ประมาณที่แบบ แต้มเบียด โอ้ 6-7
มาเลยครับมาเลย
โอ้ 8-6 9-6 7-9
8-9 18 19 โอ้
ที่
หนึ่งเสิร์ฟ โอ้ 10 เท่าเจ็ดประมาณผิด โทษครับ 11-10 มันมีขอบปริเนตด้วย เสิร์ฟ11 พี่ดิว โอ้ เกมสามจริง เอาน้ำก่อน น้ำก่อน stop ไปพอค่อยกดใหม่ตอนที่เกมสามมันเริ่ม